ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบล ดาวยิงลูกครึ่งไทยที่ทีมชาติอังกฤษหมายปองชื่อของจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลเริ่มเป็นที่คุ้นหูแฟนบอลชาวไทยเพิ่มขึ้นมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษสร้างผลงานโดดเด่นในทีมชุดเยาวชนของสิงโตน้ำมันครามเชลซียอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ความยอดเยี่ยมของเบลทำให้สื่อในประเทศอังกฤษอย่างเดอะซันจัดทำสกู๊ปพิเศษเพื่อสาธยายถึงฝีเท้าของแข้งวัย 17 ปีรายนี้ย้อนไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนในชัยชนะของเชลซีชุด U18 ที่มีเหนือเด็กบาร์นสลีย์ 8-1 ในศึก FA ยูธคัพจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลซัดคนเดียว 4 ประตูในเกมดังกล่าวซึ่ง1ใน 4 ลูกดังกล่าวมาจากการตอกส้นอย่างสวยงามโดยเริ่มจากการที่เจ้าตัวพาบอลไปถึงเส้นหลังก่อนที่จะตัดเข้ากลางหลอกล่อกองหลังและผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามแล้วจัดการทำสกอร์ด้วยการตอกส้นเข้าประตูผลจากการทำ4ประตูนั้นทำให้เบลกลายเป็นแข้งคนแรกในรอบ 59 ปีที่สังหาร 4 ประตูในเกมเดียวในศึก FA ยูธคัพรวมถึงทำไปแล้ว 11 ประตูจากการลงสนามแค่ 9 นัดและทันทีที่จู๊ด เบลอายุครบ 17 ปีมันไม่น่าแปลกใจใดๆเลยที่เขาจะรับสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิตกับเชลซีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา Made in Swindon จู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลเกิดและโตที่ชิปเพนแฮมวิเชีย โดยเด็กคนนี้ได้รับการจับตามองจากสวินดอนทาวน์และเขาก็เข้าไปอยู่ในทีมนี้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ อย่างไรก็ตามด้วยความที่พัฒนาการของเบลนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมากทำให้ตอนอายุ 12 ปีเขาได้เข้าไปร่วมทดสอบฝีเท้ากับเชลซีเซาท์แฮมป์ตันและเรดดิ้ง ซึ่งทางสวินดอนเองก็เข้าใจถึงเรื่องนี้ดีว่าเบลอยากลงเล่นในระดับที่สูงขึ้นบรรดาโค้ชทีมเยาวชนของเชลซีใช้ช่วงเวลาการฝึกซ้อมไม่กี่ครั้งแล้วก็พบว่าซุนซับเบลคือเพชรที่พวกเขาหวังจะเจียระไนให้งดงามในอนาคต เชลซียอมจ่ายเงินที่ไม่ได้ระบุจำนวนให้แก่สวินดอนและจุดหมายก้าวต่อไปของเบลก็คือคอบแฮมศูนย์ฝึกซ้อมของเชลซี ซึ่งเป็นที่ที่เขาจะได้เรียนรู้ด้านฟุตบอลในต่อจากนี้ เดิมทีตำแหน่งแรกเริ่มของเบลไม่ใช่กองหน้าอย่างทุกวันนี้ไม่นานหลังจากเข้าสู่อะคาเดมี่สิงห์บลูเหล่าโค้ชของทีมมองเห็นศักยภาพที่มากกว่าการเป็นมิดฟิลด์พวกเขาจึงจับเบลมาเล่นเป็นกองหน้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่น่าจะเหมาะสมมากกว่าการเป็นกองกลาง และนับตั้งแต่นั้นมาซุนซับเบลก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตั้งเป้าหมายแน่นอนว่าคุณภาพของศูนย์หน้าวัดกันด้วยจำนวนประตูที่ทำได้และเบลก็ตอบโจทย์นี้ได้สบายๆจากการที่เขาทำประตูเป็นกอบเป็นกำเมื่อซีซั่นก่อนเบลซัดไป 26 ประตูจากการลงเล่น 17 นัดทุกรายการให้กับทีมเยาวชนเชลซี เบลมีกองหน้าเจ้าของสถิติชุดเด็กสิงห์บลูเป็นแรงขับเคลื่อนและตั้งเป้ากับตัวเองว่าจะทำลายสถิติเหล่านั้นให้ได้ แทมมี่อับราฮัมกองหน้าทีมชุดใหญ่เชลซีในปัจจุบันเป็นเจ้าของสถิติจำนวน 72 ประตูในระหว่างฤดูกาล 2013 ถึง 2016 ในทีมชุด U18 U19 U21 และ U23 ซึ่งนี่คือเป้าหมายที่เบลจะไปถึงจุดนั้น และเขาก็มั่นใจว่าตัวเองจะลบสถิติทั้งหมดนั้นได้ ทัพสิงโตคำรามเฝ้ารอ ด้วยการที่เบลมีเชื้อสายเอเชีย เนื่องจากมีคุณแม่เป็นคนไทย และเขาชื่นชอบอะไรในความเป็นไทยมาก โดยเฉพาะเรื่องอาหารจานเด็ดที่เจ้าตัวโปรดปราน แกงเขียวหวานเป็นพิเศษ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นไปได้ว่าซุ่นซับเบลอาจไม่เลือกเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามทรีไลออนส์ก็ได้ปูทางให้กับเบลเพื่อให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับทีมชาติอังกฤษ โดยการให้เบลเป็นหนึ่งในขุนพลทัพสิงโตคำรามชุดเยาวชน และเรียกติดในระดับ U15 และ U16 มาแล้ว เบลสร้างชื่อให้กับตัวเองในนามทีมชาติ โดยจัดการซัดแฮตทริกใส่สเปนในชัยชนะของอังกฤษ 3-1 ซึ่งนั่นทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงอันดับ 2 ของอังกฤษในระดับนั้น เทียบเท่ากับเจดอนซานโชที่เคยทำไว้ 6 ประตูจาก 7 เกม หากไม่ถูกการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสที่เข้ามาขัดขวางปฏิทินฟุตบอลในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี จริงๆ เบลอาจจะได้ทำลายสถิติของลูแบรี่ ดาวรุ่งของแอสตันวิลล่าที่ทำไว้ 7 ประตูก็เป็นได้ ถึงแม้สถิตินั้นเบลจะไม่ได้เป็นคนทำลาย แต่เขาก็มั่นใจว่าตัวเองจะทำลายสถิติอื่นๆได้ในอนาคต อลอนโซ่ไม่หนีสิงแล้วอยากได้ออปชั่นอีกปี มาร์กอส อลอนโซ่แบ็กซ้ายเชลซีเปลี่ยนใจเรื่องอาชีพการงานจากเดิม ต้องการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชสู่โทมัส ทูเคิลกลับอยากให้ต้นสังกัดใช้ออปชั่นขยายสัญญาอีก1ปี รายงานจากซันสปอร์ตว่าเดิมทีกองหลังวัย 30 ปี โดนอดีตผู้จัดการทีมแฟร้งค์ แลมพาร์ดแช่แข็ง เพราะมีปัญหาเรื่องทัศนคติขาดความเป็นมืออาชีพ เกมเสมอเวสต์บรอมวิช 3-3 เมื่อต้นฤดูกาล อย่างไรก็ตาม ฟ้าหลังฝนของดาวเตะสเปนิชเปิดขึ้น เพราะแลมพาร์ดโดนไล่ออก จากนั้นถูกแทนที่ด้วยทูเคิลติดตั้งระบบ 3-4-2-1 จนอลอนโซ่แจ้งเกิดอีกครั้งในฐานะวิงแบ็กแล้วเบียดเบนชิลเวลล์ตกกระป๋อง เหตุนี้เองทาง LIAN Sport Group เอเย่นนักเตะจึงขอนัดหารือกับบอร์ดเชลซีเพื่อยื่นใช้ออปชั่นทีมอีก1ปี เพิ่มข้อผูกมัดจากเดิมสิ้นสุดแค่มิถุนายน 2023 โดยค่าจ้าง 1.5 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนท่าทีของเชลซียังนิ่งอยู่ คาดว่าจะเอาเรื่องนี้พิจารณาเมื่อจบฤดูกาล 2020-2021 เพื่อสรุปผลงาน หารือต่อแผนอนาคต และฟังความเห็นของบอสทูเคิล อลอนโซเป็นตัวจริงในลีก 4 จาก 5 เกมหลังสุด ทำ1ประตู แล้วลุ้นเป็นตัวจริงรายการแชมเปี้ยนลีกที่จะพบแอตมาดริด 23 กุมภาพันธ์ต่อเนื่อง มาร์ติน คีโอนออกมาเตือนโธมัส ทูเคิลหลังจากกุนซือเชลซีตัดสินใจเปลี่ยนตัวคัลลัม ฮัดสัน โอดอยออกจากสนาม ในเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกที่สนามเซนต์แมรี่ สิงห์บลูบุกไปไล่ตีเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 นอกจากสกอร์แล้ว ประเด็นที่ถูกพูดถึงในเกมนี้ก็คือการที่ฮัดสัน โอดอยอุตส่าห์เปลี่ยนลงเล่นในช่วงพักครึ่ง แต่มาโดนถอดออกหลังจากอยู่สนามได้เพียงแค่ประมาณ 20 นาที หลังเกมทูเคิลบอกว่าลูกทีมไม่ได้มีการบาดเจ็บ แต่ที่เปลี่ยนออกเพราะเรื่องทัศนคติ คีโอนพูดถึงเรื่องนี้ว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้เรื่องนี้ก็ถูกลืมแล้ว แต่ผมคิดว่านักเตะจะไม่ลืม มันเป็นการฉีกหน้านะที่เปลี่ยนออกในสถานการณ์นั้น และผมก็ไม่คิดด้วยว่าเขาสมควรโดน เมื่อมองดูแล้วผมคิดว่าจริงๆแล้ว อาจจะเป็นแวร์เนอร์นะที่โดนถอด พวกเขาพยายามที่จะให้มีผู้เล่นเจาะหลังแนวรับเซาท์แฮมป์ตัน และฮัสซันโอดอยก็ดูอันตรายตอนที่ลงสนามเขากล่าว ตราหมีขาดสี่แข้งรับมือสิงห์น้ำเงิน สเตฟานซาวิชกับซาอูล ญีเกซพ้นโทษแบนจากเวทีลาลิก้าหวนคืนสู่ทีม แต่แอตเลติโกมาดริดจะปราศจาก4นักเตะสำหรับเกมเผชิญหน้ากับเชลซีบนเวทีแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกวันอังคารนี้ดิโก้ ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินของแอตเลติโกมาดริดเปิดโผแข้งตราหมี 21 คน ชุดทำศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกกับเชลซีของโธมัส ทูเคิลที่กรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียวันอังคารที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ โดยขาด4ผู้เล่นทั้งโฮเซ่มาเรีย คิมิเนส ยันนิก การาสโก กับซีเม่เวอร์ซาโกที่บาดเจ็บ ส่วนเคเรนทิปเปียถูกฟีฟ่าสั่งแบนจนถึงช่วงสิ้นเดือนนี้ ตามรายงานจากมาก้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแอตเลติโกมาดริดขาด4ผู้เล่นทั้งคิมิเนส การาสโก เวอร์ซาโก กับทิปเปีย แต่สเตฟานซาวิชกับซาอูล ญีเกซพ้นโทษแบนจากเวทีลาลิก้ากลับมาติดทีมอีกครั้ง โดยคาดว่าทั้งมาร์กอส ยอเรนเต กับซาอูล ญีเกซจะรับบทวิงแบ็กขวาและซ้ายตามลำดับ ส่วนมุสซ่า เดมเบเล่กองหน้าชาวฝรั่งเศสฟื้นตัวจากการติดเชื้อโควิด -19 กลับมาติดโผด้วยเช่นเดียวกัน ขุมกำลังแอตเลติโกมาดริดชุดทำศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกกับเชลซีมีดังนี้ ผู้รักษาประตูยานโอบลัก อีโวเกอร์บิช มิเกลซานโรมัน กองหลังสเตฟานซาวิช ฟิลิเป้มอนเตโร มาริโอ เออร์โมโซ อัลบาโรกาเซีย เรนันโรดี ริการ์ดซันเชส กองกลางเซเฟกอนดอกเบีย ลูคัสตอเรล่า คอเคเรซูเรซิออน โกเก้ ซาอูล ญีเกซ โทมัสโรมา มาร์กอส ยอเรนเต บิกตอร์ มาซิน ปิโตโร กองหน้าชูเอา เฟลิกซ์ หลุยส์ ซัวเรซ อังเคล กอร์เรอา มุสซ่า เดมเบเล่ ซิเคิล กาเมโย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ